เก่งมากเลยน้องรัก
โอ้ยอยากขยี้หัว
บริษัทเรารอดตายเพราะคริสเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่โต แล้วตกลง รถพวกพี่เป็นอะไรกันอะ
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องไปพูดมันหลอกเรื่องรถอะ
เออ งานก็เสร็จแล้ว เอาเป็นว่า พี่ว่าแกพักสามวันแล้วกัน
อืม
สามวันเร็วพี่
เออ เอาไปพักผ่อน แล้วก็ เผด็จศึกเลยนะเว้ยน้อง
พี่ว่า
อะไรแล้ว ไปไปเอาว่าพี่ไปแล้วแล้วกัน พักผ่อนให้เต็มที่นะ
กลับดีพี่
เจอกันครับเฮ้ยแบกแบก
เจ็บขา
อ๋อ
ไปเร็วเลยนะ
โอ้ยเหนื่อยสุดๆเลยอ่ะ
จริงค่ะ
คริส ไปนั่งทำอะไรตรงนั้น มานี่สิคะ คริส
การ
สงสัยเราจะใจตรงกันเลย
คือคริส คริส เดี๋ยวคริสไปดูนะ
ได้ค่ะ คริสสั่งมาเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ พี่ภูเป็นคนสั่งอะค่ะ
รางวัลแด่น้องสาวคนเก่งเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก รางวัลสำหรับเราสองคนมากกว่า คริสมีอะไรอยากจะบอกอะค่ะ
ค่ะ ตั้งใจฟังอยู่
คือ ตลอดชีวิตของคริส คริสตัดสินใจผิดพลาด คริสทำให้คนรอบข้างเสียใจบ่อยๆ จน ทำให้คริสไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรเลยอะ แต่พอได้มาเจอการ คริสอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ให้การภูมิใจ เราอาจจะต้องทะเลาะกันอีกหลายครั้ง แต่คริสก็อยากกลับมาดีกับการทุกครั้งนะ
การก็เหมือนกัน เวลาทะเลาะกับคริส มันแย่มากๆเลย การอาจจะงี่เง่า ขี้บ่น ขี้น้อยใจ อยากเก็บคริสไว้คนเดียว แต่การอยากอยู่กับคริสนะ
การ เป็นแฟนกันนะ
อืม
ถึงการจะขอคริสก็ไม่คืนให้แล้วนะ ตลอดไปเลย
ได้เลย การให้คริสแล้ว